มิสเตอร์คาร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู HONDA CITY หนึ่งจุดห้า V Plus ค่ะ ปี สองพันสิบห้า สีขาว ราคานะคะตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เงื่อนไขตอนนี้นะคะ เอกสารครบสามารถจัดได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ ใช้เงินออกรถ สามพัน บาทค่ะ มาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้า multi-reflector ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอก สำหรับห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เดิมแท้โรงงานไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ด้ามจับโครเมียมค่ะ และกุญแจตัวนี้เป็น keyless แล้วค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ มีกล้องหลังค่ะ และเบาะหลังสามารถพับได้ด้วยค่ะ พอพับแล้วจะมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยค่ะ
สำหรับภายในนะคะ
กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ
และกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ มีปุ่มอีคอนประหยัดน้ำมัน
และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ
และเบาะหนังค่ะ
สำหรับในตัวรถนะคะจะมีจอสัมผัสค่ะ และจอสามารถฉายภาพกล้องมองหลัง และมองข้างซ้ายขวาได้ด้วยค่ะ แอร์ออโต้ค่ะ และด้านล่างนะคะ จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี และ Power Outlet ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่บังแดดค่ะ พร้อมกระจกแต่งหน้า สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ และมีที่วางแก้วด้วยค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Honda City หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย